มาดูกันครับว่าสัญญาเช่าซื้อจริงๆแล้วประกอบด้วยอะไรบ้าง โดยทั่วไปสัญญาเช่าซื้อจะมี สี่ ส่วนหลักๆ ที่ควรรู้ หนึ่ง ข้อมูลคู่สัญญา ชื่อผู้ให้เช่าซื้อ และผู้เช่าซื้อต้องครบถ้วน สอง รายละเอียดทรัพย์สิน ระบุบ้าน คอนโด ที่เช่าซื้อไว้อย่างชัดเจน สาม เงื่อนไขการชำระ จำนวนงวด ยอดผ่อนต่อเดือน ดอกเบี้ย ถ้ามี สี่ สิทธิ์และหน้าที่ของแต่ละฝ่าย เงื่อนไขเรื่องการโอน การบอกเลิก การคืนเงิน และนี่แหละครับ จุดที่คนส่วนใหญ่พลาด เพราะเวลาเซ็น หลายคนดูแค่ยอดผ่อนต่อเดือน แต่ไม่อาจว่าสิทธิ์ในการโอนกรรมสิทธิ์อยู่ตรงไหนของสัญญา ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆ ให้เห็นภาพนะครับ บางสัญญาไม่มีระบุสิทธิ์ในการโอนหลังครบกำหนด แปลว่าถึงคุณจ่ายครบทุกงวด ผู้ให้เช่าซื้อก็ยังไม่จำเป็นต้องโอนให้ บางสัญญาไม่มีตารางชำระสะสม คุณเลยไม่รู้เลยว่าผ่อนไปกี่บาทแล้วสะสมเท่าไหร่ ทำให้ตอนจะกู้ธนาคารไม่มีหลักฐานชัดเจน หรือบางสัญญาระบุแค่อยู่ได้สามปี แต่ไม่ได้บอกว่าครบสามปีแล้วทำยังไงต่อ แบบนี้ต้องระวังมากครับ ในทางกฎหมายสัญญาเช่าซื้อ คือการที่ผู้ให้เช่าซื้อยังถือกรรมสิทธิ์ไว้ จนกว่าผู้เช่าซื้อจะชำระครบทั้งหมด แต่ถ้าเราทำสัญญาแบบโปร่งใส ระบุชัดเจนว่าเมื่อครบกำหนดชำระแล้ว มีสิทธิ์โอนกรรมสิทธิ์ได้ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวเลยครับ เพราะมันคือการซื้อแบบผ่อนแบบมีหลักประกัน ไม่ต่างจากสินเชื่อบ้านเลย เพียงแค่เปลี่ยนคู่สัญญาเท่านั้นเอง